คลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนบานพับตู้กันนะครับ นี่นะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นสนิมเนาะพอน้ำไหลมาจากซิงค์เนี่ย มันก็จะเป็นสนิมอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สวยเนาะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมกันครับ ตู้บานนี้นะครับก็เป็นตู้ครัวเนาะที่ผมใช้อยู่ เนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ย อันนี้ใช้มา 8-9 ปีแล้วนะ มันก็จะเป็นสนิมนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันโดนน้ำเนี่ยมันก็จะ หยดลงมาเป็นน้ำสนิม ตรงนี้ขัดไม่ออกนะครับเอาน้ำยามาขัดก็ขัดไม่ออกนะ เลยข้างหนึ่ง มันก็เป็นสนิมนะ คือตัวบานพับเนี่ยมันใช้วัสดุมาไม่ดีนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องทำมาจากอลูมิเนียมนะครับมันถึงจะไม่เป็นสนิม วันนี้ก็เลยตัดปัญหานะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยน สอนวิธีเลือกซื้อก่อนนะครับเวลาเลือกซื้อเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกบานพับถ้วยเนาะ มันจะมีขนาด35มิลกับ40มิล วัดกันที่ตรงไหนวัดกันที่ขอบนี้นะ ถึงขอบนี้ เดี๋ยววัดให้ดูอันเนี้ย35มิล ผมก็ได้ของมาจาก Shopee นะครับ ไป search เอาเลยนะครับบานพับถ้วยขนาด35มิลนะ อันนี้ได้ของฮาเฟเล่มานะ ไม่รู้ของแท้หรือเปล่าแต่ว่าราคาคู่ละ53บาทเองนะ ผมถามมาแล้วถ้าเราจะเอาแบบอลูมิเนียมที่ไม่เป็นสนิมเนาะ มันจะตกคู่ละ350อันนี้เป็นตัวชุบนิกเกิลนะถามร้านเขาตรงๆว่าเป็นสนิมเปล่าเขาก็บอกว่าเป็นนะครับก็ไม่เป็นไรเอามาลองก่อนถ้ามัน work แล้วมันใส่ได้แล้วก็นอกจาก วัดจุดตรงนี้เนาะจุดถ้วยมันเนี่ยว่าขนาด35มิลหรือ40มิลแล้วเนี่ยประเภทของมันเนี่ยจะมีอยู่3ประเภทนะครับก็คืออันนี้เขาเรียกทับขอบ แต่ทำไมทับขอบอันนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็มีทับกลางก็มีทับในนะ อันนี้เขาเรียกทับขอบ พวกที่ช่างหรือพวกที่เขาเซียนๆเขาก็จะรู้นะแต่ตัวผมเองเนี่ยจะมาลองเปลี่ยนเฉยๆนะครับว่าถ้ามันเป็นสนิมแล้วเนี่ยซื้อของจาก Shopee มาเปลี่ยนเนี่ย ด้วยงบแค่53บาทเนี่ยจะเปลี่ยนได้ไหมแล้วใช้งานได้ไหม ตู้นี้ต้องบอกว่าเดิมเราใช้งานได้ปกตินะ เนี่ย แต่มันไม่เป็น soft close นะมันก็จะปิดไปเลย เนี่ย โอ้ยเสียงดัง แต่ตัวนี้เนี่ย เป็น soft close นะนอกจาก53บาทโคตรถูกแล้วเนี่ยยังแบบ ดู อ๋อเวลาปิดเนี่ยมันจะค่อยๆดันกลับมานะ ดูอีกครั้ง แจ๋ววะล่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูนะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะเปลี่ยนแล้วมันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ผมก็อาจจะไปซื้อของดีมาเปลี่ยนเนาะอันนี้มาลองก่อน เดี๋ยวคงเริ่มจากไขน็อตค่อยมาไข2ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ช่างไม่ได้ใส่ให้มา ที่มีนะก็คือ1 2 3นะ แล้วเดี๋ยวลักไก่นิวา โอ้ มันแข็งมากนะ เลยต้องไปเอาไขควงไฟฟ้าแบบแรงมา ตอนแรกเอาตัวเนี้ยหมุนไม่ออก ใครใช้ไขควงมือเนี่ย ระวังเกลียวมันจะหวานนะหมุนไม่ออกเลยเนี่ย ลองดูตัวนี้นะ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ไขควงไฟฟ้าตัวนี้แรงมันจะอ่อน เนี่ยหมุนไม่ไปเลยนะ ต้องมาใช้พี่ใหญ่ เนี่ย โอ้ เปลี่ยนเองไม่ได้แน่เลย ถ้าไม่มีไขควงไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ก็ไขออก2ตัวนะ เดี๋ยวจะมาไขตัวนี้ ตัวนี้ เราไม่รู้ตัวนี้ต้องไขป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ตัวนี้ใช้ตัวนี้ได้ ออกบอกว่า ตัวนี้ไม่น่าต้องไขนะ เดี๋ยวจะไข2ตัวนี้เลย เนี่ย ไขออกแล้วก็เอามาออกมาทั้งยวงเลย เนี่ยจะเห็นว่าน็อตเนี่ยสนิมหมดเลยนะเนี่ย ไม่ไหวละ ไขออกเสร็จแล้วก็ พับมันลงมาได้นะ ระวังโดนมือนะ แล้วก็เอาไขควงงัดตรงนี้ออกนะ ตรงนี้มันไม่มีอะไร มันแค่ติดกันแค่นี้ เราไม่ต้องไขนี่มันก็ได้นะ ออกมาละ ใช้มือดึงปกตินะ ไม่ต้องใช้ไขควงงัด ดูดิ สนิมขนาดนี้ ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลองของใหม่ไปใส่ ตรงถ้วยมันใส่ได้นะ แต่ว่ารูเนี่ยมันดูเดี๋ยวมันไม่ตรง เห็นไหม รูเดี๋ยวต้องเจาะใหม่ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่รู้ใส่ได้ป่ะเดี๋ยวต้องลอง อ่ะตอนแรกนึกว่า จะไม่ถอดตัวบนนะ แล้วก็จะเอาตัวล่างที่ถอดแล้วเนี่ยติดแบบอย่างนี้เข้าไปเลย ปรากฏมันติดยากนะ แล้วก็ไหนๆเราซื้ออันใหม่มา2อันอยู่แล้วนะกะเป็นคู่อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะถอดตัวบนออกมาเลย ถอดเหมือนกันนะตัวนี้น็อต1 2 3 4 5ถอดออกให้หมดเลยแล้วเอาออกมาทั้งบานเลย ทำง่ายกว่า นี่นะถอดออกมาทั้งบานแล้ว โอ้ย หนีบมือไอ้สัตว์ ก็ระวังโดนหนีบอย่างนี้นะ เนี่ยดูดิ โห สนิมยังเคลอะ สภาพของเก่า เดี๋ยวเราก็เช็ดทำความสะอาดมันหน่อยนะเนี่ยมันสนิมเยอะมากเลย เนี่ย เอาแอลกอฮอล์เช็ดนี่นะ คราบสนิมที่มันไหลย้อยมาเนี่ยยังไม่ออกเลย เนี่ย เช็ดเท่าที่ได้นะแล้วก็ เปลี่ยนละ เดี๋ยวผมจะเริ่มยึดจากฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งที่เป็นบานพับ ยึดให้แน่นเลยนะแล้วค่อยเอาไปติด ที่ ตรงนู้นนะเนี่ย ของใหม่เนี่ยมันมาเป็นคู่อย่างนี้นะ นอกจากบานพับมันก็จะมีตัวยึดบานพับอีกทีหนึ่ง หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ยึดเสร็จ อันนี้เรายึดที่นี่ ยึดให้แน่นเลยนะแล้วเดี๋ยว เราจะไปยึดที่นู่นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้อย่างที่บอกนะ รูใหม่เนี่ย มันไม่ตรงรู เนี่ยอันนี้ไม่มีรูเลยเดี๋ยวต้องเปิดรูใหม่ รูเก่าเนี่ยไม่ได้ใช้อันนี้ มันขันเข้าไปได้เลยนะเพราะว่าเอ้าของใหม่ยังไม่มีน็อตมาให้อีก ทำไงล่ะเนี่ย เวลาซื้อเนี่ยถามร้านเขาด้วยนะมีน็อตให้ครบไหมนะเนี่ยไม่มีน็อตเป็นปัญหาแล้วเนี่ย ต้องไปหาน็อตมา อ่ะพอดีผมไปรื้อกล่องเครื่องมือของผมนะมีน็อตสำรอง น็อตตัวนี้เนี่ย ดูดิ ของเก่ามันสนิมหมดแล้วอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยว ขนาดนี้น่าจะพอๆกัน เวลาซื้อถามเขาเลยนะ ถ้าไม่มีน็อตยึดมาให้เนี่ยอย่าไปซื้อนะทำงานไม่ได้เนี่ย มันต้องใช้อย่างน้อย1 2 3 4นะ แม่งมีมาแต่แค่เนี้ย แล้วจะไปยึดยังไง ยึดน็อตตัวใหม่ไปแล้วนะแต่ว่ามันจะโป่งๆหน่อยนะ คือเหมือนตัวน็อตเนี่ย มันอ้วนกว่าตัวรูนะ มันก็พอดีแหละ แต่พอเราไม่ใช่ช่างแล้วเราใส่ไม่ตรงกลางพอดีเป๊ะเนี่ย เอาออกยังยากเลย มันก็เหมือนไปดันอลูมิเนียมให้มันแบบโก่งๆนะ แต่ก็ยึดให้แน่นอ่ะ ผมบอกสำคัญเลยนะ ร้านไหนไม่แถมน็อตมานะ ไม่ต้องซื้อมัน อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็มาติดอีกข้างนะ ตอนติดเนี่ยระวังนิดนึงให้มันแบบ ได้ระนาบเดิมหน่อยนะ คือไม่ใช่ติดแบบอย่างนี้นะ หรือแบบเอียงนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมันจะบานพับ มันจะมีปัญหา ก็เข้าใจว่าเล็งยากนิดนึงอ่ะ แต่ต้องลองดู เนี่ยพอไม่ได้ช่างติดมาแล้วมันจะเอียงเนี่ย เอียงนิดนึงนะ ไม่รู้ว่าติด แล้วจะใช้งานได้ป่ะนะ ลองไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวฐานเนี่ย มายึดกับรูเดิมก่อนแล้วกันนะ แล้วขันให้มันแน่นนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวเนี้ย มาสวมทับอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยยึดน็อตตัวนี้ อ่ะ ลองก่อน ไม่รู้จะสำเร็จเปล่า อ่ะ เราติดนี่แน่นแล้วเนาะ เนี่ย ติดให้แน่น จุดเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาบานมาสวม อ่ะ ยึดเข้าไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็ขันตรงนี้ให้แน่น เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วขันนี้ให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จนะ ลองปิดดิ ซอฟเชดโด ปิดไม่มิด ปิดไม่ได้ ก็ เดี๋ยวคงต้องปรับตรงนี้นะ ดูว่าปรับยังไงได้นะ ก็คือต้อง เลื่อนมันเข้าไปอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเกินมาอยู่นะเนี่ย เนี่ย เกินมาอยู่มันปิดประตูไม่ได้ สรุปผมเลื่อนสุดแล้วนะ แต่มันก็ยังปิดไม่ได้นะ ปิดแบบไม่พอดีอ่ะ ไม่ได้ปิดไม่ได้ ก็เลยต้องคิดว่าต้องเลื่อนสลักอันเนี้ยเข้าไปเนาะ เหมือนอย่างที่ตอนเราวัดตอนแรกอ่ะ คือตอนเนี้ยมันใช้รูเดิมอยู่ มันก็เลยเลื่อนไม่ได้เนาะ ก็มีสองทางก็คือทางแรกใช้งานอย่างนี้ไป เนี่ยยอมปิดไม่ได้ อีกทางหนึ่งก็คือเลื่อนรูนะ แล้วก็เจาะใหม่ กะเอามั่วๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะเลือกช้อยสองนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ไหนๆก็มาถึงทางนี้ละ เอาให้แม่งสุด ก็มาร์กจุดไว้หน่อยนะ เพื่อให้มันขนานกันเฉยๆนะ ตอนนี้ก็ยึดรูใหม่ได้ละ แน่นละ ต้องมาลองดูก่อนนะ ว่าจะเข้าได้ไหม แล้วจะปิดประตูได้ไหม ในที่สุดก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ปิดลงแล้วเนาะแล้วก็รูก็ขนานปกติ ก็ จะบอกว่าไอ้น็อตตัวเนี้ยตัวที่2เนี่ยมันเป็นตัวปรับนะ ปรับให้มันแบบ คือสมมติตอนปิดถ้ามันปิดเงยเนี่ย ก็มาปรับระดับที่ตัวเนี้ย ลองไขดูนะ ทวนเข็มบ้างตามเข็มบ้างลองดู มันก็จะดึงคอยดึงบาน เข้าดึงบานออกนะมันปรับระดับแล้วก็ไอ้ตัวที่ยึดเนี่ยมันต้องยึดให้แน่นนะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะมีปัญหาแต่ที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ งานเปลี่ยนบานพับเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะโคตรยากเลยบอกคือผมว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยยังไม่แน่ใจตัวเองเลยนะว่าจะเปลี่ยนเองดีไหมเนี่ย คือมันก็สนิมนะ แต่ว่ามันเหนื่อยมากเลยคือผมเนี่ยต้องเลื่อนรูตรงนี้นะ แล้วการเลื่อนรูเนี่ย มันต้องเลื่อนมาให้มันขนานนะแล้วน็อตก็ไม่ได้แถมมานี่ก็ลำบากอีกหนึ่งจุดนะ จุดนี้สำคัญเลยนะถามร้านให้ดีเลยนะว่าแถมน็อตมาว่า น็อตต้องมีอย่างน้อย4ตัวนี้นะ ผมต้องเลื่อนรูคู่นี้ออกมานะแล้วก็เลื่อนคู่นี้เข้าไป การเลื่อนเนี่ยมันก็ต้องขนานกันนะ ตรงนี้มันก็ต้องได้ระนาบ การเลื่อนตรงนี้มันก็ต้องเลื่อนออกไปแบบ มีระนาบนะแล้วก็ระนาบกับข้างล่างด้วย คือทุกอย่างมันต้องขนานกันหมดเลยนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้สำเร็จแล้วเนี่ยโอ้ยฝั่งนี้นี่ปิดโคตรแรงเลย มาดูฝั่งนี้ฝั่งใหม่นะ รอเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนโคตรยากเลย จะบอกว่าถ้ามีช่างอ่ะก็ให้ช่างเปลี่ยนเถอะอันนี้แม่งเหมือนแบบ บอกตรงๆเลยว่าฟุก เปลี่ยนได้นี่แม่งฟุกมากคือใช้เครื่องมือเยอะมากดูดิ ไขควงไฟฟ้าแม่งมี2อย่างอะ ตอนแรกไขควงธรรมดาก่อน ไขควงธรรมดาเนี่ยไขไอเนี่ยไม่ออก ไขควงไฟฟ้าแบบ กระจอกกระจอก อันนี้แรงไม่พอ ต้องใช้มากิตะ อย่างเงี้ยเอาอยู่เลย คือใครไม่มีตัวนี้แม่งก็เปลี่ยนไม่ได้ละเราต้องมาใช้ ไม้บรรทัดวัดระดับน้ำอีกแล้วก็ต้องดันไปมีน็อตอีก นี่น็อตก็ต้องซื้อเองอีกนะ จะใช้น็อตเก่าเนี่ย worst case เนี่ยดูดิแม่งสนิมหมดแล้วเนี่ย อุปกรณ์เก่าแม่งก็สนิมหมดแล้วเนี่ย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้แม่งเหนื่อยมากนะทุกคนใครที่มีช่างแนะนำให้ใช้บริการช่างนะอย่าไปแย่งงานช่างทำแบบผมอย่างนี้นะ คือเหนื่อยมากแล้วก็เสี่ยงที่จะเสียนะประตูอาจจะปิดไม่ได้แต่เกี้ยทำใจไว้แล้วว่าถ้าปิดแล้วมันเกยเนี่ย ก็ ช่างมันละจะใช้แบบเกยๆนี่แหละ โอเค คลิปนี้หวังว่าถ้าทุกคนดูแล้วเนี่ยอาจจะพอเห็นปัญหานะว่ามันเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนยากยังไงเนาะแล้วถ้าอยากลองเปลี่ยนเหมือนผมเนี่ยก็ลองดูแล้วกัน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ